ระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ว่าด้วยการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สี่ อาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตรา สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม กบส ออกระเบียบว่าด้วยการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ระเบียบนี้เรียกว่า ระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ว่าด้วยการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อ สอง ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศเป็นต้นไป ข้อ สาม บรรดาระเบียบ กฎ ข้อบังคับ หรือคำสั่งอื่นใด ในส่วนที่ได้กำหนดไว้แล้วในระเบียบนี้ หรือซึ่งขัดหรือแย้งกับระเบียบนี้ ให้ใช้ระเบียบนี้แทน ข้อ สี่ ในระเบียบนี้ ศาลหมายความว่า ศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ และศาลชั้นต้น หัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม หมายความว่า ประธานศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ ประธานศาลอุทธรณ์ภาค ประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ อธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้น อธิบดีผู้พิพากษาภาค และผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ข้าราชการศาลยุติธรรม หมายความว่า ข้าราชการศาลยุติธรรม ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม และให้หมายความรวมถึง ลูกจ้าง ตลอดจนพนักงานราชการศาลยุติธรรมด้วย ผู้อำนวยการ หมายความว่า ผู้อำนวยการในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม หลักฐานการรับจ่ายเงิน หมายความว่า สำเนาใบรับเงิน ใบสั่งคืนเงิน ตามระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ว่าด้วยเงินค่าธรรมเนียมศาล เงินค่าปรับ และเงินกลาง รวมถึงเอกสารอื่นใดที่แสดงการรับจ่ายเงิน ที่เกี่ยวกับคดี สำนวนความ ให้หมายความรวมถึง หลักฐานการรับจ่ายเงิน ซึ่งรวมไว้ในสำนวนความ ข้อ ห้า ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการตีความหรือการบังคับใช้ ให้เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นผู้วินิจฉัย ข้อ หก ให้เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ หมวด หนึ่ง การปลดทำลายสำนวนความคดีแพ่ง ข้อ เจ็ด บรรดาสำนวนความในคดีแพ่งที่มิใช่คดีมโนสาเร่ หรือคดีไม่มีข้อยุ่งยาก อันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ให้จัดการปลดทำลายเสียทั้งสิ้น เว้นแต่ ข้อ หนึ่ง สำนวนความคดีที่พิพาทกันเรื่องที่ดิน ให้เก็บรักษาไว้แต่พยานเอกสาร แผนที่ คำพิพากษาหรือคำสั่ง และคำบังคับ ข้อ สอง สำนวนความคดีที่มีคำขอให้ศาลออกคำบังคับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามร้อยเก้า ตรี แก้ไขเพิ่มเติมตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ฉบับที่ ยี่สิบสอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ให้เก็บรักษาไว้แต่คำบังคับ ข้อ แปด สำนวนความ
คดีมโนสาเร่ หรือคดีไม่มีข้อยุ่งยาก
อันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ให้ทำลายเสียทั้งสำนวน ข้อ เก้า สำนวนความคดีประเด็นที่ศาลอื่น ส่งมาขอให้จัดการสืบพยานให้ และได้สืบพยานเสร็จส่งประเด็นคืนแล้ว เมื่อมีอายุเกินกว่า ห้า ปี ให้ทำลายเสีย ข้อ สิบ สำนวนความคดีไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทของส่วนหรือกลุ่มงานไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทประจำศาล หากไม่อาจยุติได้โดยกระบวนการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท ให้เก็บรักษาไว้หนึ่งปี แล้วให้ทำลายเสียทั้งสิ้น ข้อ สิบเอ็ด บรรดาสารบบความ บัญชีนัดพิจารณา บัญชีรับส่งสำนวน และบัญชีหมายต่างๆ เมื่อมีอายุเกิน สิบ ปี ให้ทำลายเสีย ส่วนหลักฐานการรับจ่ายเงิน ซึ่งไม่ได้รวมไว้ในสำนวนความ ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ว่าด้วยการเงิน ข้อ สิบสอง สารบบคำพิพากษา คำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้เก็บรักษาไว้ ข้อ สิบสองทับหนึ่ง บรรดาสำนวนความและเอกสารตามข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบสอง หากได้ทำการจัดเก็บรักษาไว้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามที่สำนักงานศาลยุติธรรมกำหนด แล้วให้ทำลายเสีย โดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดระยะเวลาที่ต้องปลดทำลาย
หมวด สอง การปลดทำลายสำนวนความคดีอาญา ข้อ สิบสาม บรรดาสำนวนความในคดีอาญาอันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ให้จัดการปลดทำลายเสียทั้งสิ้น เว้นแต่ หนึ่ง สำนวนความคดีเรื่องบุกรุกที่ดิน ให้เก็บรักษาไว้แต่พยานเอกสาร แผนที่ และคำพิพากษาหรือคำสั่ง สอง สำนวนความคดีที่ศาลพิพากษาลงโทษจำเลย เพราะปรากฏตามฟ้องว่าจำเลยร่วมกระทำความผิดกับบุคคลอื่น แต่ยังจับผู้ร่วมกระทำความผิดไม่ได้ และสำนวนความที่จำเลยหลบหนีระหว่างพิจารณา หรือยังไม่ได้ตัวจำเลยมาศาล ให้เก็บรักษาไว้ทั้งสำนวน จนกว่าคดีจะขาดอายุความตามกฎหมาย สาม สำนวนความคดีเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ พระบรมวงศานุวงศ์ และคดีสำคัญที่ประชาชนสนใจ ให้ข้าราชการศาลยุติธรรม รายงานหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม เพื่อมีคำสั่งเกี่ยวกับการเก็บรักษาตามที่เห็นสมควร สี่ สำนวนความคดีที่มีการถอนฟ้อง ให้เก็บรักษาคำสั่งศาลที่อนุญาตให้ถอนฟ้องไว้ ห้า สำนวนความคดีที่จำเลยต้องโทษจำคุก หรือประหารชีวิต ให้เก็บรักษาหมายแจ้งโทษไว้ ข้อ สิบสี่ สำนวนความคดีเรื่องการบังคับคดีนายประกัน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่มีอายุเกินกว่า สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งปรับนายประกัน ให้ทำลายเสีย เว้นแต่หมายบังคับคดี ให้เก็บรักษาไว้ต่อไปอีก สิบ ปี แล้วทำลายเสียทั้งสิ้น
ข้อ สิบห้า สำนวนความคดีเรื่องการขอหมายจับหรือหมายค้น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือสำนวนไต่สวน คำสั่ง หรือการดำเนินการตามกฎหมายอื่น ที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี เมื่อได้รับรายงานผลการปฏิบัติตามหมายหรือคำสั่งศาล หรือกรณีหมายจับที่พ้นกำหนดอายุความแล้ว ให้ทำลายเสียทั้งสำนวน เว้นแต่มีคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลให้ดำเนินการตามข้อ สิบสาม ข้อ สิบหก สำนวนฝากขังผู้ต้องหาระหว่างสอบสวนที่ไม่มีการฟ้องคดี เมื่อมีอายุเกินกว่า ห้า ปี ให้ทำลายเสียทั้งสำนวน ข้อ สิบเจ็ด สำนวนความคดีประเด็นที่ศาลอื่นส่งมาขอให้จัดการสืบพยานให้ และได้สืบพยานเสร็จส่งประเด็นคืนแล้ว เมื่อมีอายุเกินกว่า ห้า ปี ให้ทำลายเสีย ข้อ สิบแปด สำนวนความคดีไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทของส่วนหรือกลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทประจำศาล หากไม่อาจยุติได้โดยกระบวนการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท ให้เก็บรักษาไว้หนึ่งปี แล้วให้ทำลายเสียทั้งสิ้น ข้อ สิบเก้า บรรดาสารบบความ บัญชีนัดพิจารณา บัญชีสั่งขัง บัญชีรับส่งสำนวน บัญชีหมายต่างๆ และบัญชีของกลาง เมื่อมีอายุเกินกว่า สิบ ปี ให้ทำลายเสีย ส่วนหลักฐานการรับจ่ายเงิน ซึ่งไม่ได้รวมไว้ในสำนวนความ ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ว่าด้วยการเงิน ข้อ ยี่สิบ สารบบคำพิพากษา คำพิพากษา คำสั่ง และหมายแจ้งโทษจำคุกหรือประหารชีวิต ให้เก็บรักษาไว้ ข้อ ยี่สิบทับหนึ่ง บรรดาสำนวนความและเอกสารตามข้อ สิบสาม ถึงข้อ ยี่สิบ หากได้ทำการจัดเก็บรักษาไว้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามที่สำนักงานศาลยุติธรรมกำหนดแล้ว ให้ทำลายเสีย โดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดระยะเวลาที่ต้องปลดทำลาย หมวดที่ สาม การดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร ข้อ ยี่สิบเอ็ด การดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสารต่างๆ ให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ผู้อำนวยการรายงานหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม เพื่อมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร ตามระเบียบนี้เป็นประจำทุกปี สอง เมื่อดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสารแล้ว หรือไม่มีสำนวนความและเอกสารที่ต้องปลดทำลาย ให้คณะกรรมการที่ได้รับแต่งตั้ง ลงชื่อในบันทึกการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร สาม ให้คณะกรรมการรายงานผลการปฏิบัติงาน ต่อหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม เพื่อแจ้งสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค หรือสำนักงานศาลยุติธรรมทราบแล้วแต่กรณี ภายในเดือนมิถุนายนของทุกปี กรณีที่สำนวนความใดมีเงินค้างจ่ายเกิน ห้า ปี หรือมีความจำเป็นต้องใช้หลักฐานการรับจ่ายเงิน เพื่อประกอบการดำเนินการใด ๆ ก็ตาม ให้ชะลอการปลดทำลายสำนวนความและเอกสารไว้ก่อน แล้วให้ส่งสำนวนความและเอกสารนั้น ไปยังงานการเงินและบัญชี เพื่อทำรายงานเสนอข้าราชการตุลาการ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ หรือหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม แล้วแต่กรณี เพื่อพิจารณาดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง เมื่อได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงให้ปลดทำลายสำนวนความและเอกสารดังกล่าวได้
ข้อ ยี่สิบสอง สำนวนความหรือเอกสารใดที่เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม หรือหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม มีคำสั่งให้เก็บรักษา เพื่อประโยชน์ในทางการศึกษา หรือประวัติศาสตร์ หรือประโยชน์อื่นใด ให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งนั้น บรรดาเอกสารที่เก็บรักษาไว้ตามระเบียบนี้เกินกว่า สิบ ปี และหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม พิจารณาแล้วเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเก็บรักษาไว้ต่อไป ให้มีคำสั่งให้ปลดทำลายได้ ข้อ ยี่สิบสาม ให้หัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม และผู้อำนวยการควบคุมให้มีการดำเนินการปลดทำลายสำนวนความ และเอกสารให้เป็นไปตามระเบียบนี้ ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
การดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร การปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร ให้ถือปฏิบัติเป็นประจำภายในเดือนมิถุนายนของทุกปี หากปีใดไม่มีสำนวนความหรือเอกสารต่างๆ ที่ต้องปลดทำลาย ให้มีหนังสือรายงานแจ้งให้สำนักงานศาลยุติธรรม หรือสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาทราบด้วย โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ข้าราชการศาลยุติธรรมที่รับผิดชอบดำเนินการสำรวจและจัดทำบัญชีคุมสำนวนความและเอกสาร ที่ครบกำหนดต้องปลดทำลายตามระเบียบ รายงานต่อผู้อำนวยการ สอง ให้ผู้อำนวยการรายงานต่อหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม เพื่อมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร สาม ให้คณะกรรมการดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสารดำเนินการดังนี้ สามจุดหนึ่ง จัดให้มีการดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร สามจุดสอง จัดทำบันทึกการปลดทำลายสำนวนความและเอกสารว่า ได้ดำเนินการปลดทำลายรวมกี่สำนวน โดยให้คณะกรรมการที่ได้รับแต่งตั้ง ลงชื่อในบันทึกการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร สามจุดสาม จัดทำรายงานเสนอหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรมผู้สั่งให้ดำเนินการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร พร้อมแนบบัญชีการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร สามจุดสี่ จัดทำหนังสือรายงานสำนักงานศาลยุติธรรม หรือสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคทราบแล้วแต่กรณี ภายในเดือนมิถุนายนของทุกปี สามจุดห้า รวบรวมคำพิพากษาหรือคำสั่ง และเอกสารอื่นที่ต้องเก็บไว้ตามระเบียบ โดยเก็บเรียงตามหมายเลขคดีแต่ละปี ไว้ในที่เก็บแยกต่างหากจากสำนวนอื่น หากคดีใดยังไม่สามารถปลดทำลายสำนวนความหรือเอกสารได้ ให้ระบุเป็นหมายเหตุด้วยว่าเพราะเหตุใด เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบและค้นหา และลงชื่อผู้ปลดทำลายสำนวนความและเอกสารไว้ด้วย กรณีเอกสารใดที่เป็นต้นฉบับโฉนดที่ดิน แผนที่พิพาท สำนวนการสอบสวน สำนวนที่ยืมมาจากหน่วยงานอื่น สมุดบัญชีเงินฝาก และเอกสารอื่น ๆ ที่เก็บไว้ตามระเบียบ ให้เก็บไว้เพื่อส่งคืนเจ้าของ หรือส่งคืนหน่วยงานที่ส่งมา หรือรอผู้มารับคืน ส่วนเอกสารนอกเหนือจากที่กล่าวมาให้ทำลายเสีย
คำชี้แจงประกอบบัญชีการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร การรายงานการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร ให้ลำดับการรายงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การปลดทำลายสำนวนความในคดีไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วที่มีอายุเกินกว่า หนึ่ง ปี สอง การปลดทำลายเอกสารเกี่ยวกับคดีประเด็นที่สืบเสร็จที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี สาม การปลดทำลายสำนวนความในคดีแพ่ง อันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี สี่ การปลดทำลายสำนวนความในคดีอาญา อันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ห้า การปลดทำลายสำนวนฝากขังผู้ต้องหาระหว่างสอบสวน สำนวนหมายจับหรือหมายค้น ที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี หก การปลดทำลายสำนวนความที่ค้างปลดทำลาย เจ็ด การปลดทำลายสารบบความและเอกสารต่างๆ ที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี หรือเกินกว่า สิบ ปี แล้วแต่กรณี ทั้งนี้โดยแสดงรายละเอียดตามแบบบัญชีการปลดทำลายสำนวนความและเอกสาร ซึ่งอาจเพิ่มเติมหรืองดเว้นรายการตามแบบบัญชีใด ๆ ได้ตามความเหมาะสม เฉพาะบัญชีใดซึ่งไม่มีรายการต้องปลดทำลาย ขอให้หมายเหตุไว้ในบัญชีนั้นด้วย หนึ่ง บัญชีการปลดทำลายสำนวนความในคดีไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วที่มีอายุเกินกว่า หนึ่ง ปี ช่องรายการให้แสดง สำนวนความทั้งหมด หมายถึง สำนวนความคดีไกล่เกลี่ยที่เข้าสู่ศูนย์ไกล่เกลี่ย ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา เมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว และมีอายุเกินกว่า หนึ่ง ปี ให้ทำลายเสียทั้งสิ้น ตามระเบียบข้อ สิบ และข้อ สิบแปด สอง บัญชีการปลดทำลายเอกสารเกี่ยวกับคดีประเด็นที่สืบเสร็จ ที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี เป็นบัญชีแสดงการปลดทำลายเอกสารต่างๆ เช่น หนังสือนำส่งเกี่ยวกับคดีประเด็นที่ศาลอื่นส่งมาให้สืบพยานแทน เมื่อสืบเสร็จและมีอายุเกินกว่า ห้า ปี หากไม่มีที่เก็บให้ทำลายเสียได้ ตามระเบียบข้อ เก้า และข้อ สิบเจ็ด ช่องรายการให้ระบุว่าเป็นคดีประเด็นประเภทใด และส่งมาจากศาลใด เช่น ประเด็นคดีอาญาศาลจังหวัด เป็นต้น ช่องรวมจำนวนคดี ให้ระบุจำนวนของคดีประเด็นที่ปลดทำลายตามประเภท เช่น ประเด็นคดีอาญากี่เรื่อง ประเด็นคดีแพ่งกี่เรื่อง เป็นต้น หมายเหตุ ต้นฉบับเอกสารที่คู่ความอ้าง ให้เก็บรักษาไว้เพื่อส่งคืนแก่คู่ความ
สาม บัญชีการปลดทำลายสำนวนความในคดีแพ่งอันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ช่องรายการให้แสดง สำนวนความทั้งหมด หมายถึง สำนวนความคดีแพ่งหมายเลขแดงทั้งหมดของปีที่จะปลดทำลาย สำนวนความคดีมโนสาเร่ หมายถึง สำนวนความคดีมโนสาเร่อันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ให้ทำลายทั้งสำนวน ตามระเบียบข้อ แปด สำนวนความที่พิพาทกันเรื่องที่ดิน ให้เก็บรักษาไว้แต่พยานเอกสาร แผนที่ คำพิพากษาหรือคำสั่ง และคำบังคับ นอกนั้นให้ทำลาย สำหรับเอกสารส่วนที่เก็บรักษาไว้นี้ ต้องเก็บรักษาไว้ตลอดไป จะทำลายมิได้ ตามระเบียบข้อ เจ็ด วงเล็บหนึ่ง สำนวนความคดีที่มีคำขอให้ออกคำบังคับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามร้อยเก้า ตรี หมายถึง สำนวนคดีที่ศาลมีคำสั่งให้ออกคำบังคับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามร้อยเก้า ตรี
วงเล็บคดีบ
อันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ให้เก็บรักษาไว้แต่เฉพาะคำบังคับ นอกนั้นให้ทำลายเสีย สำหรับเอกสารที่เก็บรักษาไว้นี้ ต้องเก็บรักษาไว้ต่อไปอีก สิบ ปี แล้วจึงทำลายเสียทั้งสิ้น ตามระเบียบข้อ เจ็ด วงเล็บสอง สำนวนความหรือเอกสารใดที่เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม หรือหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรมมีคำสั่งให้เก็บรักษาไว้ หมายถึง กรณีที่เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม หรือหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม มีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใด ให้ดำเนินการเกี่ยวกับสำนวนความ หรือเอกสารเรื่องใด ก็ให้ปฏิบัติตามคำสั่งนั้น ระเบียบข้อ ยี่สิบ สอง สำนวนความที่ยังไม่ได้ปลดทำลาย หมายถึง สำนวนความที่ถึงกำหนดจะต้องปลดทำลายในครั้งนี้ แต่ยังปลดทำลายไม่ได้โดยเหตุผลอื่น ให้ระบุเหตุที่ยังปลดทำลายไม่ได้ไว้ด้วย เช่น เป็นสำนวนความที่ยังค้นหาไม่พบ หรือยังต้องใช้ประกอบการพิจารณาคดีอื่นเป็นต้น สี่ บัญชีการปลดทำลายสำนวนความในคดีอาญา อันถึงที่สุดเกินกว่า สิบ ปี ช่องรายการให้แสดง สำนวนความทั้งหมด หมายถึง สำนวนความคดีอาญาหมายเลขแดงทั้งหมดของปีที่จะปลดทำลาย
สำนวนความคดีเรื่องบุกรุกที่ดิน ให้เก็บรักษาไว้แต่พยานเอกสาร แผนที่ และคำพิพากษา หรือคำสั่ง ในกรณีที่มีการถอนฟ้อง ให้เก็บรักษาคำสั่งศาลที่อนุญาตให้ถอนฟ้องไว้ด้วย นอกนั้นให้ทำลาย สำหรับเอกสารส่วนที่เก็บรักษาไว้นี้ ต้องเก็บรักษาไว้ตลอดไป จะทำลายไม่ได้ ตามระเบียบข้อ สิบสาม วงเล็บหนึ่ง
สำนวนความคดีที่เก็บรักษาไว้ทั้งสำนวนจนกว่าคดีจะขาดอายุความตามกฎหมาย หมายถึงสำนวนความที่ศาลพิพากษาลงโทษจำเลย และปรากฏตามฟ้องว่าจำเลยร่วมกระทำความผิดกับบุคคลอื่น ซึ่งคดียังอยู่ในอายุความฟ้องร้องตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา เก้าสิบห้า วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสอง แต่ยังจับตัวผู้ร่วมกระทำความผิดไม่ได้ และสำนวนความที่ศาลยังไม่ได้พิจารณาพิพากษา เพราะจำเลยหลบหนี หรือยังไม่ได้ตัวจำเลยวาศาลให้เก็บรักษาไว้ทั้งสำนวน ไปจนกว่าคดีจะขาดอายุความตามกฎหมาย แล้วจึงทำลายเสีย ตามระเบียบข้อ สิบสาม วงเล็บสอง สำนวนความคดีเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ พระบรมวงศานุวงศ์ และคดีสำคัญที่ประชาชนสนใจ ให้ข้าราชการศาลยุติธรรมผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ หรือคณะกรรมการดำเนินการปลดทำลายสำนวนความ จัดทำบันทึกเสนอหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม เพื่อมีคำสั่งให้เก็บรักษาไว้ต่อไป หรือปลดทำลายตามที่เห็นสมควร ตามระเบียบข้อ สิบสาม วงเล็บสาม สำนวนความคดีที่มีการถอนฟ้อง หมายถึง สำนวนความเรื่องใดที่มีการถอนฟ้อง ให้เก็บรักษาคำสั่งศาลที่อนุญาตให้ถอนฟ้องไว้ด้วย สำหรับเอกสารส่วนที่เก็บรักษานี้ ต้องเก็บรักษาไว้ตลอดไป จะทำลายไม่ได้ ตามระเบียบข้อ สิบสาม วงเล็บสี่ สำนวนความคดีที่จำเลยต้องโทษจำคุกหรือประหารชีวิต หมายถึง สำนวนความเรื่องใดที่ศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกหรือประหารชีวิตจำเลย ให้เก็บรักษาหมายแจ้งโทษไว้ด้วย สำหรับเอกสารส่วนที่เก็บรักษานี้ ต้องเก็บรักษาไว้ตลอดไป จะทำลายไม่ได้ ตามระเบียบข้อ สิบสาม วงเล็บห้า สำนวนความคดีเรื่องการบังคับคดีกับนายประกันตามปวิอมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่มีอายุเกินกว่า สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งปรับนายประกัน ให้เก็บรักษาไว้แต่เฉพาะหมายบังคับคดี นอกนั้นให้ทำลายเสีย สำหรับเอกสารส่วนที่เก็บรักษาไว้นี้ ให้เก็บรักษาไว้ต่อไปอีก สิบ ปี แล้วจึงทำลายเสียทั้งสิ้น ตามระเบียบข้อ สิบสี่ สำนวนความหรือเอกสารใดที่เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม หรือหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม มีคำสั่งให้เก็บรักษาไว้ หมายถึง กรณีที่เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม หรือหัวหน้าส่วนราชการศาลยุติธรรม มีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใด ให้ดำเนินการเกี่ยวกับสำนวนความหรือเอกสารเรื่องใด ก็ให้ปฏิบัติตามคำสั่งนั้น ระเบียบข้อ ยี่สิบสอง สำนวนความที่ยังไม่ได้ปลดทำลาย หมายถึง สำนวนความที่ถึงกำหนดจะต้องปลดทำลายในครั้งนี้ แต่ยังปลดทำลายไม่ได้โดยเหตุอื่น ให้ระบุเหตุที่ยังปลดทำลายไม่ได้ไว้ด้วย เช่น เป็นสำนวนความที่ยังค้นหาไม่พบ หรือยังต้องใช้ประกอบการพิจารณาคดีอื่น เป็นต้น
ห้า บัญชีการปลดทำลายสำนวนฝากขังผู้ต้องหาระหว่างสอบสวน หรือสำนวนความเรื่องการขอออกหมายจับหรือหมายค้นที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา สำนวนไต่สวน หรือมีคำสั่ง หรือมีการดำเนินการตามกฎหมายอื่น ที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี ให้ทำลายทั้งสำนวน ตามระเบียบข้อ สิบห้า และข้อ สิบหก ช่องรายการให้แสดง สำนวนฝากขัง หรือสำนวนออกหมายจับหรือหมายค้นทั้งหมด หมายถึง สำนวนฝากขังผู้ต้องหาระหว่างสอบสวน หรือสำนวนที่มีการขอให้ศาลออกหมายจับหรือหมายค้น ที่มีอายุเกินกว่า ห้า ปี และถึงกำหนดปลดทำลายในครั้งนี้ สำนวนฝากขังหรือสำนวนออกหมายจับหรือหมายค้นที่ปลดทำลายในครั้งนี้ ระบุจำนวนคดี หมายเลขคดีชั้นฝากขัง เช่น พหนึ่งสามเก้าทับสองห้าสองสาม และเลขที่หมายจับหรือหมายค้นแล้วแต่กรณี สำนวนฝากขังหรือสำนวนออกหมายจับหรือหมายค้นที่ยังไม่ได้ปลดทำลาย หมายถึง สำนวนฝากขังหรือสำนวนออกหมายจับหรือหมายค้นที่ถึงกำหนดจะต้องปลดทำลายในครั้งนี้ แต่ยังปลดทำลายไม่ได้โดยเหตุอื่น โปรดระบุเหตุที่ยังปลดทำลายไม่ได้ไว้ด้วย เช่น เป็นสำนวนฝากขังหรือสำนวนออกหมายจับหรือหมายค้นที่ยังค้นหาไม่พบ เป็นต้น หมายเหตุ สำนวนฝากขังหรือสำนวนออกหมายจับหรือหมายค้นที่รวมอยู่ในสำนวนคดีอาญา ให้ปลดทำลายและรายงานการปลดทำลาย พร้อมกับสำนวนคดีอาญาที่รวมอยู่ด้วย โดยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนคดีอาญาที่รวมอยู่ด้วยนั้น ทั้งนี้แม้จะมีผู้ต้องหาในชั้นฝากขัง หรือมีการขอออกหมายจับหรือหมายค้นหลายคน แต่มีการฟ้องผู้ต้องหาบางคนเป็นจำเลยเท่านั้นก็ตาม และสำนวนฝากขัง หรือออกหมายจับหรือหมายค้นดังกล่าวนี้ ไม่ต้องระบุไว้ในบัญชีนี้
หก บัญชีการปลดทำลายสำนวนความที่ค้างปลดทำลาย การปลดทำลายสำนวนความที่ค้างปลดทำลาย หมายถึง สำนวนความคดีแพ่ง สำนวนความคดีอาญา สำนวนฝากขัง สำนวนออกหมายจับหรือหมายค้น ที่ถึงกำหนดจะต้องปลดทำลายแล้ว แต่ไม่ได้ปลดทำลายตามระเบียบ ซึ่งสำนวนดังกล่าวนี้อาจปลดทำลายได้ทั้งสำนวน หรือบางส่วนแล้วแต่กรณี ช่องรายการให้ระบุประเภทคดี เช่น คดีแพ่ง คดีมโนสาเร่ คดีแพ่งที่พิพาทกันเรื่องที่ดิน คดีอาญาเรื่องบุกรุกที่ดิน คดีอาญาเรื่องอื่น ๆ เป็นต้น ช่องหมายเหตุ สำหรับกรณีที่มีเรื่องพิเศษอื่น ๆ ที่ต้องการจะบันทึกให้ปรากฏไว้ เจ็ด บัญชีการปลดทำลายสารบบความและเอกสารต่าง ๆ ที่มีอายุเกิน ห้า ปี หรือเกิน สิบ ปี แล้วแต่กรณี ตามระเบียบ ข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบเก้า และข้อ ยี่สิบ ช่องรายการให้แยกประเภท เช่น สารบบความ บัญชีนักพิจารณาเป็นต้น โดยให้ระบุปีของเอกสารนั้น ๆ ด้วย หมายเหตุ หนึ่ง คำว่าสารบบความ หมายถึงบัญชีรับฟ้องเดิม ไม่ใช่สารบบคำพิพากษา สอง สารบบคำพิพากษา คำพิพากษาหรือคำสั่ง จะต้องเก็บรักษาไว้ตลอดไป จะทำลายมิได้ เว้นแต่มีการจัดเก็บด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีอื่นใด ตามที่สำนักงานศาลยุติธรรมกำหนด ให้เก็บรักษาสารบบคำพิพากษา คำพิพากษาหรือคำสั่งดังกล่าว ไว้เพียง สิบ ปี แล้วจึงทำลายเสีย ตามระเบียบ ข้อ สิบสอง และข้อ ยี่สิบ สาม คำว่าสารบบคำพิพากษา หมายถึงบัญชีสารบบ ไม่ใช่สำเนาคู่ฉบับคำพิพากษา สี่ สำเนาคู่ฉบับคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค ให้เก็บรักษาไว้ตลอดไป เว้นแต่มีการจัดเก็บด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีอื่นใด ตามที่สำนักงานศาลยุติธรรมกำหนด ให้เก็บรักษาไว้เพียง สิบ ปี แล้วทำลายเสีย ห้า สำเนาคู่ฉบับคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น เมื่อมีอายุเกินกว่า สิบ ปี นับแต่วันที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้ทำลายเสีย